สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ผมครับ Mr.K กับวันนี้ครับข่าวสารของกาชา ฉลองปีใหม่กับอีเวนต์ฉลองปีใหม่ครับ แบบเป็นทางการครับได้มาเลยครับ เราก็จะมาดูกันนะว่ากาชาเนี่ยมันโคตรจะน่าเปิดขนาดไหน แล้วก็อีเวนต์นะครับ มีอะไรกันมั่งนะครับ เราไปเริ่มดูกันเลยครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทาง One Piece Treasure Cruise onepiecebountyrush bleach brave souls Dragon Ball Legends นะครับเจ็ดป่า Solo Leveling Slime เจ็ด เค ก็มีนะครับ กัปตันซึบาสะยูกิดราก้อนบอลโดคังนะครับ มากมายหลากหลายนะ ซึ่งกาชานะครับ กาชาของปีใหม่ครับ กาชาของเหล่า limited นะครับซูเปอร์ซูโกเฟสนะครับ limited นะครับ กลับมานะครับ ก็กาชานะครับจะมีตัวใหม่มา สี่ ตัวนะ ผมได้แปล skill ไปแล้ว สาม ตัวนะครับ คือจะเป็นนิกาคู่นะครับ ลุงแมงมุมเอเมสผมแปลไปแล้วนะ ในคลิปก่อนนะครับสามารถไปดูกันได้นะครับ ส่วนคู่มะเดี๋ยวผมจะแปล skill ให้หลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับ ซึ่งตัวใหม่ สี่ ตัวนะครับ จะเป็น limited ไปแล้ว สาม <laughs> คือจะเป็นนิกาคู่ลุงแมงมุมคู่มะคือ limited นะ แต่เอเมสเนี่ยมันคือ หก ดาวธรรมดานะครับ คือแบบ คู่มะเนี่ยน่าจะเป็น หก ดาวธรรมดาเอเมสเนี่ยน่าจะเป็น limited มันดันกลับกันซะได้ เออเนาะเออ ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวคงจะมีเอเมสที่เป็น limited มาหลังจากนี้อ่าละมั้ง ซึ่งกาชานะครับจะมานะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ สิบโมงเช้านะครับ จบนู่นครับในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ปีหน้า สิบโมงเช้านะ ซึ่งหลังจากกาชานี้จบไปเดือนของกุมภาก็จะต่อด้วยฉลองอ่าจุดเจ็ดห้าปีต่อนะครับ <laughs> นั่นแหละครับ นี่แหละครับ คือความจริงอันโหดร้ายครับ หลังจาก limited สิ้นปีก็ต่อด้วยฉลอง หลังจากฉลองจบก็ฉลองใหญ่ ครบรอบนะครับ ก็จะเป็นแผนผังประมาณนี้แหละ <laughs> ซึ่งกาชานะครับจะมี rate ออกนะครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวใหม่อาอย่างนี้กะบอนนี่จะมีมาสองภาพนะครับนี่เลย นี่ ก็อันนี้อ่านี่ครับเป็นลูฟี่ร่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอ่าบอนนี่ร่างหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งสองร่างมันคือตัวเดียวกันนะ จะแตกต่างกันแค่ภาพนะครับ ต่างกันแค่ภาพนะ แต่สก skill เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะ เพราะงั้นนะครับคุณจะเปิดได้ลูฟี่หรือเปิดได้บอนนี่ตัวใดตัวหนึ่งก็สามารถเล่นได้แล้ว ถ้าหากคุณเปิดได้สองตัว สามารถจะมารวมภาพกันได้นะครับ อันนี้คือ ห้า อา หก ดาว limited ครับลุงแมงมุมครับเป็นแมงมุมนะร่างใหม่นะครับและเป็นคุมะนะครับ limited อาคุมะตัวนี้ผม อยากจะนิยามว่ามันคือคุมะที่แท้จริง เพราะคุมะร่างอื่นๆที่เคยออกมาเนี่ยมันเป็นคุมะที่เป็นหุ่นยนต์แล้วเป็นคุมะที่เจอดัดแปลงแล้วหรือเป็นคุมะที่แบบ พังแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือ คุมะจริงๆเป็นคุมะที่ยังเป็นคนจริงๆเป็นคุมะที่ดูมีความสุขจริงๆครับก็ อ่าถ้าหากเป็นการให้เกียรติเขาถือว่าโอเค เขาเป็น limited ตัวแรกของคูมะและเป็นคูมะจริงๆนะครับที่เราได้เห็นนะโหนึ คือแบบในเนื้อในเนื้อเรื่องนี่คือแบบสุดๆเลยนะความดราม่าความแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเอเมสนะครับเป็นหกดาวธรรมดานะแต่ดูสิ ภาพก็อลังการนะเอเมสนะครับ ส่วนห้าดาวใหม่นะครับอย่างอ่าดอลลี่ skill ดีไหมเอ่ยสามารถล้างของเกราะสีฟ้าหก turn สีม่วงกล้ามธงกระดาษจด buff โจมตี สองจุดห้า เท่าสาม turn สามารถเพิ่มความแรงได้สองครั้งโอ้โหนี่ห้าดาวเนี่ย <laughs> แล้วก็ทหารนะครับมีดอลลี่อ่าอยู่ในอ่าถ้ามีโบรกี้อยู่ในทีมนะครับสามารถมีการเพิ่มความแรงของ buff เอฟเฟกต์แก้วได้ ศูนย์จุดห้า เท่า แล้วก็ล้างของเกราะรุ้งได้หก turn มีการติดอ่อนแอได้ด้วยหนึ่ง turn นี่ห้าดาวอะเนี่ย <laughs> skill มันดีจังเว้ย เฮ้ย skill มันโคตรดีเลยเนี่ย ล้างเกราะฟ้าหกล้างเกราะรุ้งหกติดอ่อนแอมีการ buff โจมตีสาม turn เพิ่มความแรงได้สองครั้ง โอ้โห skill เขาถือว่าสุดยอดนะ support ให้กับสีม่วงนะครับออกมาเมื่อกดใช้งานไม้ตายออกมาเปลี่ยนแก้วตัวละครที่ support อยู่เป็นแก้วของ ที เอ็น ดี ได้ ส่วนในโหมด พี วี พี ตัวนี้ลงใน พี วี พี ได้นะมีค่า cost อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ อ่าเป็นทีมของม่วงนะครับม่วงเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันถ้าหามีแท็ก เอ เทค สี่ตัวขึ้นไปในทีม อ่าศัตรูสีเหลืองจะถูกลดโจมตีลงไปถ้าลงในโหมดของ พี วี พี ตีบอสตัวเองเพิ่มเลือดไม้ตายไวขึ้นนะครับ ไม้ตายก็คือว่าสีม่วงทีมเรานะครับ buff เกราะ shield ให้ ยี่สิบ วิ ถ้าหากมีกลุ่มหมวกฟางหนึ่งตัวขึ้นไปในทีมจะสามารถทำ damage ใส่สามตัวได้สองเท่าถ้าหากมีอาโบรโบรกี้ในทีม จะมีการ buff ให้กับสีม่วงเพิ่มโจมตีอีก ยี่สิบ วิ ถ้าลงในโหมดของ พี วี พี ตีบอสสีม่วงจะไม่ตายไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศัตรูสีเหลืองสามตัวโดน damage ไปแปดเท่านะครับถ้าหากมีตัวละครยิ่งมากจะยิ่งถูก damage ลดทอนลงไปนะครับศัตรูนะ ส่วน โบรกี้ ดอลลี่ โบรกี้ เออ ผมรู้สึกงงกับชื่อเขา <laughs> โบรกี้ โบรกี้นะครับ จะมีการล้างของเกราะฟ้า หก turn ม่วงกล้ามธงกระดาษจด buff เอฟเฟกต์แก้วได้ สองจุดห้า เท่า สาม turn เพิ่มความแรงได้ สอง ครั้ง ถ้าหากมีดอลลี่อยู่ในทีม สามารถเพิ่มความแรงของ buff โจมตีได้ ศูนย์จุดห้า เท่า แล้วก็มีการล้างของเกราะผ่าครึ่งได้ หก turn แล้วก็มีการ buff ของมือแดงได้ หนึ่งจุดสาม เอ้ย buff อ่อนแอดีกว่า buff อ่อนแอได้ หนึ่ง turn นะครับ ก็ skill คล้ายกับไอ้เจ้าดอลลี่เลย อ่า ดอลลี่ล้างของเกราะฟ้า หก ล้างเกราะลุง หก อ่า โบรกี้ล้างเกราะฟ้า หก ล้างเกราะผ่าครึ่ง หก แล้วก็ buff ของเอฟเฟกต์แก้วได้ เอาตรงๆนะ สองตัวเนี้ยเป็นตัวละครห้าดาวใหม่ที่ แม่งโคตรดีเลยอ่ะ เป็นห้าดาวที่โคตรดีมากๆเลยอะเนี่ย support ให้กับสีม่วงนะครับ เปลี่ยนแก้วของตัวละคร support อยู่เป็นแก้วเนื้อ ในโหมดของ พี วี พี ลงได้เหมือนกันนะครับ เป็นทีมของธง อ่า ตัวนั้นเป็นม่วง อันนี้เป็นธงนะครับ เป็นธงเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องเพิ่มความเร็ว ถ้ามีแท็กเอทเฮกสี่ตัวขึ้นไปในทีม ศัตรูสายหน้ากากนะครับ จะถูกลดป้องกันลงไป ถ้าหากลงในโหมดของ พี วี พี ตีบอสตัวเองเพิ่มโจมตีไม่ตายไวขึ้นได้ แล้วก็ skill ไม่ตายสายธง buff อ่า buff โจมตีให้ อ๋อ สายธง buff counter ได้ สาม เท่า ยี่สิบ วิ ถ้าหากมีแท็กหมวกฟาง หนึ่งตัวขึ้นไป ศัตรู สาม ตัวถูก damage สอง เท่า ถ้าหากมีดอลลี่ในทีม สายธง buff ป้องกันขึ้นมา ยี่สิบ วิ ลงในหมวดของ พี วี พี ตีบอสนะครับ สายหน้ากากศัตรูจะถูกลดป้องกัน ยี่สิบ วิ และโดน damage แปด เท่านะครับ เพราะงั้นในการเล่นในโหมดธรรมดาก็ควรจะลงพร้อมกัน ในการเล่นในโหมด พี วี พี ก็ควรจะลงพร้อมกัน เป็นตัวละครที่เขาเกิดมาคู่กันนะ ต้องเล่นคู่กัน ซึ่ง skill มันดีมากเลยนะ เป็น ห้า ดาวใหม่ที่ skill แบบโอ้โห เวอร์วะอลังการมากๆเลย ส่วนหกดาวนั้นก็แน่นอนว่านิกาคู่นั้นเก่งมากๆ เก่งแบบอภิมหาเก่งเป็นตัวละคร แน่นอนว่าน่าจะเป็น meta ใน พี วี พี ที่เอาไว้ตบสายของห้าผู้เฒ่าได้แบบแน่นอน เพราะ skill ของเขานั้นมันเอามาแก้ทางทีมห้าผู้เฒ่ามากๆ ส่วนเอเมสนี่ก็เอามาเล่นคู่กับไอ้เจ้าลูฟี่นิกะด้วย เพราะถ้าหากคุณเล่นอาเอเมสไม่มีลูฟี่มันจะส่งผลได้ไม่ครบถ้วน คุณต้องใส่ลูฟี่ไปด้วย บังคับเลย ส่วนอาลุงแมงมุม ตัวนี้ก็เล่นง่ายกว่าพวกตัวละครอื่นๆนะครับ เพราะมันสามารถจัดทีมได้แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมาย ส่วนคุมะอันนี้ผมยังไม่ได้แปล skill นะ แต่ก็เป็นทีมของม่วงและก็ธงเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี meta ใหม่เป็นม่วงธงมาแน่ๆ เพราะเป็นนิกะคุมะเอเมสแล้วก็สองคนยักษ์ม่วงธงโหดแน่ๆครับ หลังจากเนี้ยนะ ส่วนกาชานะครับก็จะมีหกตู้ <laughs> กาชามีหกตู้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันเยอะไปไหนวะ กาชาตู้หนึ่งมายี่สิบเจ็ด ตู้สองตู้สามมายี่สิบแปด ตู้สี่มายี่สิบเก้า ตู้ห้ามาสามสิบ ตู้หกมาวันที่หนึ่งครับ มีหกตู้ <laughs> โอ้โห เยอะเกิน ซึ่งกาชาตู้หนึ่งนะจะเป็นตู้ที่รวมเอาทุกตัวนะครับ ทั้ง limited ใหม่ limited เก่ามาครบ หก ดาวธรรมดาก็มาครบเลย ตู้สองเป็นตู้ของภาพลูฟี่ ตู้สามเป็นภาพบอนนี่ ตู้สี่เป็นของลุงแมงมุมใหม่ ตู้ห้าเป็นคุมะ limited ใหม่ ตู้หกเป็นเอเมสโอ้โหหกตู้ <laughs> เยอะเกิน ส่วนในตู้หนึ่งนะครับเปิดครั้งแรก ห้าสิบ เพชรนะ ไม่มีการลดนะครับ แต่มีการอ่า cashback คืนมาเป็นเหรียญรุ้ง ห้า เหรียญในครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สอง สาม สี่ แปด สามสิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ใบแดงหนึ่งใบ ครั้งที่ห้า ใบแดงบวกกับ cashback เหรียญรุ้ง ครั้งที่หกนะครับ เพิ่มเหรียญออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สิบนะครับ ได้เป็นอ่าใบปลด limit เวลสีทองสีรุ้งนะครับ สิบห้า rate ออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรียญรุ้ง ห้า เหรียญ ยี่สิบ หินออโรราแล้วก็ใบแดง ยี่สิบห้า rate ออกเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้เหรียญรุ้ง สิบ เหรียญ สามสิบ ก็จะได้ตัวละครใหม่ หนึ่งตัวแบบสุ่มนะ แล้วก็เป็นอ่าใบปลด limit เวลสีแดงสีรุ้งนะครับ ส่วนตู้สองถึงตู้หกจะแตกต่างจากตู้หนึ่งตรงที่ว่าไม่มีหินออโรราแต่จะมีการแจกเป็นอ่าเหรียญรุ้งเหมือนกัน แล้วก็ในตู้ที่สอง สามสิบครั้งได้เป็นรูปภาพของลูฟี่ สามสิบครั้งตู้สามได้เป็นบอนนี่ สามสิบครั้งตู้สี่ได้เป็นลุงแมงมุม สามสิบครั้งตู้ห้าคุมะ สามสิบครั้งตู้หกได้เป็นเอเมสนะครับ ส่วนหลังตู้หนึ่งนะครับ ตู้หนึ่งนะตัวละครที่เพิ่ม rate ออกนะ แต่จริงๆคือว่ามันมีทุกตัวนั่นแหละ แต่แค่ว่าที่เพิ่ม rate ออก เพิ่ม rate ออกก็เป็นตัวใหม่นะครับ เป็น S Limited Solo Sanji Limited หก ดาวก็จะมีเป็น หก ดาวธรรมดา มีเป็นเอเมสมีเป็นยามาโตะว่ายน้ำ นามิว่ายน้ำใหม่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนนอกนั้นคือ Limited ทุกตัวในเกม มากันครบเลย เต็มเลย ก็ถ้าคุณแบบว่าเป็นมือใหม่ ตู้หนึ่งก็น่าเหมาะนะ เพราะตู้หนึ่งเนี่ยมีครบเลย <laughs> มากันทุกตัว ส่วนตู้แยกครับ ตู้สองตู้สามเริ่มจากตู้สองก่อนนะ อ่า ตู้มันดูไงวะเนี่ยนะ อันนี้ตู้สองอ่า ตู้สองมีภาพลูฟี่ มีเป็นลูฟี่ อ่า นิกะกลุ่ม มีเป็นลุงหมู นิกะแดง ยามาโตะคนสวย แชง ลอคิด นามิ limited อ่า ลูฟี่ฟิล์ม red แล้วก็ไคโดไฮบริดนะครับ อืม ตัวที่น่าโดนนะ ลุงหมู ยามาโตะคนสวย น่าโดนมาก ส่วนตู้สามมันต่างกันไงวะผมผมงงว่ะ อ่า อันนี้สองอ๋อ อันนี้สามอ่ะใช่ปะอ๋อ เออ อ๋อ คือตู้สองตู้สามมาเหมือนกัน ตู้สองตู้สามหลังตู้เหมือนกันครับ จะต่างแค่ว่า อ่า เนี่ย ต่างแค่เนี้ย ต่างแค่ว่าตู้สองมีภาพลูฟี่ ตู้สามมีภาพบอนนี่ แต่หลังตู้อ่ะ คือจะมี limited เหมือนกันเลย จะแยกทำไมวะ <laughs> ไอ้ลุง แล้วมันจะแยกทำไม มันต่างแค่สองตัว คือตู้หนึ่งอ่ะมีลูฟี่ อีกตู้หนึ่งอ่ะมีบอนนี่ แต่คือมันก็ตัวเดียวกัน และหลังตู้อ่ะแม่งเหมือนกันหมดเลย เฮ้ย ลุงบัน เพราะงั้นตู้สองตู้สามอ่ะ เหมือนกันทุกอย่างครับ เว้นแค่ลูฟี่หรือบอนนี่ ส่วนตู้สี่ ตู้สี่นะครับ เป็นตู้ของลุงแมงมุมนะ มีลุงนกด้วยครับ มีเป็นกลุ่มล็อก มีเป็นซาโบ limited ลอหนวดดำนะครับ โรเจอร์คู่โอเด้งสีฟ้า ซึ่งได้ใช้งานตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย ไคโดแดง limited นะครับซันจิ limited นะครับโรบิน limited แล้วก็น้องอุตะนะครับ ตู้สี่ตัวที่น่าว้าวก็จะเป็นลุงแมงมุม ลุงนก เป็นกลุ่มล็อก เป็นซาโบ เป็นลออ่าหนวดดำ เป็นซันจิ เป็นโรบิน ที่น่าว้าวมากๆเลยนะ ก็ถือว่าดูดีเยอะนะครับ ส่วนตู้ที่ห้านะครับ เป็นคุมะลุงม้า เป็นโรเจอร์หนุ่มนะครับคิสรุที่โคตรเทพเลยที่คนโหวตกันว่าเป็นตัวละครที่ดีสุดในปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นนิกะไคโดยามาโตะคู่อานิกะถ้าหากคุณไม่ไม่ได้รีหานิกะตอนต้นเกมนะก็อยู่ตู้ที่ห้านะครับนิกะเหลืองนะโซโล limited ไคโด วี เอส ยามาโตะแล้วก็ลูฟี่เขียวนะครับที่มันแจกฟรีจาก quest นะ ตู้ที่ห้าดีๆเป็นคุมะลุงม้าโรเจอร์กลุ่มคิซารุ ไคโด วี เอส นิกะนิกะเหลืองอืมดูดีเยอะนะ ส่วนตู้หกนะครับตู้หกโอ้โหตู้หก ตู้หกมีเป็นลุงหนอนลุงแมงมุมร่างเก่ามีเป็นนิกะฟ้าใหม่มีเป็นโรเจอร์เอสนะครับไอ้หนวดขาว เอส แชง วี เอส คิดนิกะม่วงบิ๊กมัมยามาโตะคู่กับลูฟี่แล้วมันเป็นภาพนี้เลยเหรอ มันแจกมันโอ้โหมันเป็นภาพพิเศษในตู้เลยเว้ย เออแจ่มดีเว้ย แล้วก็เป็นแชงนะครับ limited แล้วก็ S อ่าคู่กับยามาโตะ หกดาวธรรมดาใหม่จะเป็นเอเมสนะครับ อืมเปิดตู้ไหนดีวะเนี่ย <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณเป็นมือใหม่มือใหม่ที่คุณมี ไอ ดี ดองเพชรอะนะ ดองเพชรจะเปิดตู้หนึ่งไปเลยเพราะตู้หนึ่งเนี่ยมันมีครบทุกตัวนะครับเพราะงั้นยังไงคุณก็ได้ตัวละคร เยอะอยู่แล้วมือใหม่ดองเพชรเปิดตู้หนึ่งส่วนมือเก่าหรือมือกลางหรือคนที่มีเพชรน้อยนะ ผมแนะนำตัวใหม่ก่อนแล้วกัน ตัวใหม่ที่ควรได้นะครับหนึ่งเลย ลูฟี่ หรือบอนนี่สักตัวหนึ่งก่อนเพราะมันเก่งมากลูฟี่หรือบอนนี่สักตัวหนึ่ง แล้วก็อ่าเป็น คิดว่าเป็นคุมะน่าดูดีกว่า ขอดู skill แป๊บนึงนะผมยังไม่ได้แปลเลยแต่ก็คร่าวๆคุมะดีกว่า ลูฟี่บอนนี่หนึ่งคุมะสองลุงแมงมุมสามเอเมสสี่เอเมสเนี่ยไม่ค่อยผมไม่ค่อยอยากให้เปกันนะเพราะต้องเน้นย้ำว่าเอเมสเนี่ยมันคือหกดาวธรรมดา เพราะงั้นคุณไม่จำเป็นว่าคุณต้องปาเปเยอะเพื่อหามัน ยังไงหลังจากนี้ไปมันอยู่กาชาอื่นอยู่แล้วแต่ส่วนไอ้พวกนี้กะคู่พวกคูมะพวกลุงแมงมุมเนี่ยมันจะอยู่เฉพาะของกาชา limited เพราะงั้นให้คุณเน้นสามตัวแรกก่อนนิกะคูมะลุงแมงมุมก่อนได้ครบแล้วคุณจะหาเอเมสต่ออันนี้ไม่ว่ากันแต่อย่าเปเยอะเพราะเน้นย้ำว่าเอเมสคือหกดาวธรรมดา ก็เน้นหน้าตู้ก่อนดีกว่าเพราะ ถ้าหากไปดูหลังตู้อะหลังตู้มันก็ดีทุกตู้แหละนะแล้วแต่ว่าคุณจะขาดตัวละครไหนอะนะ แต่ถ้าหากคุณต้องการจะเปิดหาห้าผู้เฒ่าให้ครบ ถ้าต้องการเปิดหาห้าผู้เฒ่าครบ คุณต้องเปิดตู้หนึ่งหรือตู้แยกอะนะ เพราะมันอยู่ต่างตู้กันเลยอะตู้หกมีลุงหนอน <laughs> ตู้สี่มีลุงนก ตู้สามมีลุงหมู อะไรอย่างนี้อ่ะมันอยู่แยกตู้กันอะนะ คุณก็ต้องเปิดแยกตู้กันนะครับถ้าคุณต้องการจะหาลุง อ่าพวกห้าผู้เฒ่าให้ครบอะนะ หรือถ้าคุณขาดห้าผู้เฒ่าตัวไหนก็เน้นเปิดตู้นั้นไปก็ได้ครับแนะนำเบื้องต้นประมาณนี้ครับเออแล้วก็กาชานี้น่าเปิดไหมน่าเปิดที่สุดครับ มือใหม่มือเก่าครับ เปเพชรให้หมดตัวได้เลยครับกาชานี้น่าเปิดที่สุดครับณช่วงเวลาตอนนี้ครับ ส่วนอ่าอีเวนต์ Pirate King Pirate King ของรอบนี้ครับ มาวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ สิบโมงเช้าจบในวันที่ ยี่สิบ อ่าหกไอ้ยี่สิบห้า สามทุ่มครับเดือนหน้าครับ ตัวใหม่นะครับก็จะเป็นคู่นี้ครับ เป็นตัวละครฟรีนะ skill ดีไม่เอ่ยล้างของใบกัปตันหกล้างเกราะทองหนึ่งว้าว buff โจมตีพื้นฐานแดงหมัดกระดาษจดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง turn ถ้ามี tag ของทหารเรือหรือรัฐบาลโลกสี่ตัวขึ้นไปในทีมสามารถตีแบบทะลุเกราะได้ตัวเองนะหนึ่ง turn นะครับ support ให้กับพวก tag อ่า พลโทเออพลโท skill คือจะออกมาเมื่อกดไม้ตายที่มีการ buff โจมตีหรือเอฟเฟกต์แก้ออกมาทำการ buff โจมตีพื้นฐานให้แดงหมัด กระดาษจดบวกสามร้อยล้างเกราะทองสะหนึ่ง turn support ล้างเกราะทองเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆนะ ในเกมมีกี่ตัวเองน่าจะไม่ถึงสี่ตัวมั้ง ถือว่า support โคตรดีนะเนี่ย ส่วนในโหมด พี วี พี เป็นทีมของแดงกระดาษจด แล้วก็ tag ของพวกทหารเรือรัฐบาลโลกคือเอาไปจัดทีมกับอาลุงแมงมุมร่างใหม่นะครับ เอาใส่ไปเพื่อให้มันเต็มทีมเฉยแหละ เป็นสาย debuff ลดป้องกันลดป้องกันทีมอาสายธง มีการดีกระเด็นสายธงได้หนึ่งตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าวิ เป็นสาย debuff ที่ไม่ได้เก่งมาก แต่แค่ว่าใส่ให้มันครบทีมก็ได้ ส่วนตัวละครที่เพิ่มของ drop ก็แน่นอนจะเป็นตัวของหกดาวใหม่ทั้งสี่ตัว เพิ่มของ drop สามชิ้นอ่าดอลลี่โบรกี้เพิ่มโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งชิ้นของพวกเต๋าเจ้าหญิง มีเป็นชิ้นลาหกดาวบวกชิ้นห้าดาวบวกเพิ่มหนึ่งชิ้นนอกนั้นโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งชิ้น ประมาณนี้เนาะอืมก็ธรรมดาแหละ ต่อไปอีเวนต์ของ พี พี ตีบอสนะครับ Assault Rumble ครับมาในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิบโมงเช้าจบในวันที่ หนึ่งจะสอง หนึ่ง <laughs> ไล่ หนึ่งนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ คิดคำไม่ออก อ่ามีการแจกกุญแจสีรุ้งด้วยแฮะ เป็นรางวัลนะครับ เออ น่าเล่นหน่อยกุญแจรุ้ง อ่ารอบนี้มีบอสอะไรบ้างเอ่ย แล้วก็พวกนี้ครับ ก็จะมีการคูณแต้มขึ้นมานะ หนึ่งจุดสาม เท่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่านะครับ บอสรอบนี้ครับ มีเป็นบอสของหนวดดำครับ บอสหนวดดำแพ้ทางสายธง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ทางกระดาษจด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะถึกขึ้นต่อสีแดง เขียวฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอสของบิ๊กมัมนะครับ แพ้ทางของสายหน้ากาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กราบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึกขึ้นต่อสีฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอสของลุงแมงมุมนะครับ แพ้ทางของธง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ้ทางของม่วง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึกขึ้นต่อสายหมัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกบอส ทุกบอสนะครับ จะแพ้ทางของแท็กเอทเฮกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ทางของสายอาพารามิเซียอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องเน้นเป็นพวกเอทเฮกนะ จะตีแรงมากๆครับของรอบนี้ครับ และนี่คือสงครามนะครับ สงครามกับคนในเซิร์ฟเวอร์ คนข้ามเซิร์ฟเวอร์ กิลในเซิร์ฟเวอร์ กิลข้ามเซิร์ฟเวอร์ สงครามมาวันที่ สอง เอาอีกแล้ว <laughs> คิด คิดเลขไม่ออก สอง บ่ายสี่โมงนะครับ ถึงวันที่สี่ สามทุ่มนะครับ สงครามนะ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงแล้วกันตอนช่วงที่สงครามมานะครับ และเป็น พี พี สามสาม special อย่างนั้นเหรอ special ใส่ไข่แปลว่าชนะง่ายใช่ไหม ขอเช็คแป๊บนึงนี้ อ้าวใช่เลย โอ้โหแจ่มโคตร special นะครับ ก็คือว่าชนะสูงสุดแค่ สิบ ครั้ง สิบ ครั้งชิวๆครับ ง่ายๆครับ ขนมกรุบเลยครับ สิบ ครั้งจบอีเวนต์ได้ครับ สิบ ครั้งได้เพชรครบ สิบ ครั้งได้เป็นฉายาหล่อเท่อันนี้ด้วยครับ เพราะงั้นรอบนี้เป็นรอบแบบ special นะ เอาไว้ลองตัวใหม่นั่นแหละ <laughs> แจกเยอะนะครับ ได้ง่ายๆ มือใหม่ก็เล่นได้ครับ ส่วนรอบนี้อ่ามัน buff อะไรมั่งเอ่ย มัน buff กัปตันของแท็กนักวิทย์ buff กัปตันของแท็กพารามิเซีย นักวิทย์พารามิเซีย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน ก็จะมีการสีแดงม่วงนะครับ ไม้ตายไวขึ้นนะครับ กระดาษจดกล้ามเพิ่มเลือดโจมตี เอ้ย กระดาษจดกล้ามเพิ่มเลือด แล้วก็ทุกตัวเพิ่มโจมตีป้องกัน อาร์ ซี วี ความเร็ว ไม้ตายกัปตันจะไวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกครั้งอีกหนึ่งครั้งนะครับ แท็กนักวิทย์พารามิเซียมีอะไรมั่งที่น่าเป็นกัปตัน อ่า ขอดูตัวใหม่ก่อนแล้วกัน ตัวใหม่มันคือแท็กอะไรวะ จะได้รู้ แต่ลูฟี่อ่ะจำได้ว่ามันคือแท็กพารามิเซีย เพราะเป็นไอ้เจ้าบอนนี่ด้วย เนี่ยลูฟี่เป็นแท็กนี่ไงพารามิเซีย เพราะงั้นใช้ได้ ลุงแมงมุมเป็นแท็กนักวิทย์ ใช่ คุมะเป็น tag อ่าพารามิเซียก็ได้ สามตัวใหม่กัปตันได้ครับ ส่วนตัวเก่าล่ะ มาดูซิมีอะไรที่มันเป็น tag พวกนี้มั่งเอ่ย มีอะไรที่มันน่าโดนมั่งเอ่ย tag ของนักวิทย์ที่ดูน่าเป็นกัปตันได้ น่าจะมีตัวเดียวแหละมั้งก็คือจะเป็นลุงแมงมุมร่างเก่าอะนะ ก็ตัวเดียวแหละ <laughs> แท็กของพารามิเซียเนี่ยน่าจะดูมีอนาคตกว่านะครับ เพราะนักวิทย์มันมีน้อยไง แต่พารามิเซียเนี่ยมันมีเยอะแน่ๆพรึบพรับเลยแต่ไม่มีนิกะนะ เพราะนิกะมันนับเป็นโซออนตำนานไปแล้ว พารามิเซียที่น่าใช้จะเป็น เอ่อเอสหนวดขาว ใครอีกบ้างวะ อืม มันดูไม่ค่อยน่าใช้ <laughs> เอสหนวดขาวอันหนึ่งและ นอกนั้นเหรอ นอกนั้นดูไม่ค่อยมีใครดูน่าใช้เลยนะครับ เอ่อ จริงๆ จริงๆ โอ้โห อ้าวกลุ่มล็อก อ่ะ กลุ่มล็อกได้ เอสหนวดขาว กลุ่มล็อก ที่ผมมองตอนนี้นะ ผมคิดว่ามีแค่สองตัว ยากแล้วเว้ย เพราะงั้นถ้าหากคุณเปิดตัวใหม่ไม่ออกเนี่ย หากัปตันดีๆ ยากเลยนะ <laughs> ถือว่าอ่ารอบนี้มาทำการเขาเรียกไงอ่ะ ลดบทบาทของเจ้าคิซารุแล้วก็เจ้านิกะร่างอื่นจนหมดเลยนะครับ นิกะร่างอื่นเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ มีแต่นิกะบอนนี่ร่างใหม่เนี่ยที่ใช้ได้นะครับ รอบนี้ถือว่าโหดหินนะ แต่ยังดียังดีที่ว่ามันทำให้ชนะแค่สิบครั้งก็จบอีเวนต์ได้ถือว่าโอเคอยู่แหละ ถึงมันจะหากัปตันยาก แต่มันคือรอบพิเศษ special เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เป็นการจงการแจกนะครับ เดี๋ยวจะมีการแจกแหละ อ่า สรุปรวมแจกเพชรประมาณ สองร้อย เม็ดบวก แจกเหรียญรุ้งอีก สองร้อย เหรียญบวกๆครับ รอได้เลย ส่วนร้านค้าแห่งความเกลือของช่วงนี้ ของช่วงใหม่เนี้ย แนะนำเลยนะ เอเนล เอเนลควรแลกมาก support damage จบ turn ควรแลกที่สุดแล้ว เอเนล เดนจิโร่นี่ควรแลกเหมือนกัน อ่า เป็นเคียมอนนี่ก็ควรแลก เป็นนิกฟิวรี่นี่ก็ควรแลกเหมือนกัน เป็นแก๊งสามชาก็ควรแลกเหมือนกัน ตรงๆนะ มันน่าแลกเกือบหมดเลยตัวนี้ไหม ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะงั้นก็เน้นเป็นเอเนล เป็นอาร์เดจิโลสองเคียมบอนสามแล้วก็นิกฟิวรี่กับแก๊งสามชาเป็นสี่ร่วมนะครับแนะนำเบื้องต้นประมาณนะครับที่ควรแลกนะเพราะหกดาวเนี่ยเดี๋ยวคุณเปิดกาชาคุณคุณก็ได้เองแหละแต่ห้าดาวอันเนี้ยมันคือห้าดาวพิเศษต้องแลกเปิดหาไม่ออกหรอก ประมาณนี้ครับข่าวสารอีเวนต์นะครับก็แนะนำเน้นย้ำกาชาใหม่น่าเปิดมากคุณก็ไปลองชั่งใจดูแล้วกันว่าคุณขาดอะไรคุณอยากได้อะไรผมก็แนะนำไปแล้วว่านิกะบอนนี่หนึ่งคูมาสองลุงแมงมุมสามแล้วก็เอเมสสี่นะครับกดไลค์กดแชร์กดตามใจผมนะครับนะสวัสดีครับ